ผัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อน้อง ขอร้องอย่ามาตูนสูนขึ้นมา เตะขาดเทิง บ่มาได้แม่ของไผ่ผัวผู้ใดไปกะห่วงตัวยั่วยามาเฮ็ดมัวมัวบ่มักใส่ผัวรวมกับคนอื่นบ่มักใส่ผัวรวมกับคนอื่น มันทนบ่ได้มันทนบ่ได้มันทนบ่ได้ ของไผกะของมันคันหูแล้ว อย่าสุบปืนเมียคนนั้นยังอยู่ลักเบิ่งดูอยากตายคืนลักเล่นพวกคนอื่นยิ้มหวานชื่นมีสุขแท้นอยิ้มหวานชื่นมีสุขแท้นอ บ่ได้เบาเล่นบ่ได้เบาเล่นบ่ได้เบาเล่น บ่เห็นก็แล้วไป เจอเมื่อใด จับหักคอ บักผัวกะตัวดีทำท่าที่พ่อวอพ่อวอมาเกียดแห่งแท่นออยากเจอบ่นี่แหละของจริง ผัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อน้องผัวพี่เด้อน้อง ขอร้องอันไหลลายอายคนเดียวเฮาน่ะเป็นแม่ยิงหาผู้ชายสักคนเป็นตัวเป็นตนที่เขาฮักจริงอย่ามาคิดแย่งจริงผัวเอ้ยแห่งมีผู้เดียวกว่าสิได้มาหายากเกือบตาย บ่ได้เบาเล่นบ่ได้เบาเล่นบ่ได้เบาเล่น บ่เห็นก็แล้วไป เจอเมื่อใด จับหักคอ บักผัวกะตัวดีทำท่าที่พ่อวอพ่อวอมาเกียดแห่งแท่นออยากเจอบ่นี่แหละของจริง ว่าพี่เด้อน้องว่าพี่เด้อน้องว่าพี่เด้อน้องขอร้องอันไหลลายอายคนเดียวเฮาน่ะเป็นแม่ยิงหาผู้ชายสักคนเป็นตัวเป็นตนที่เขาฮักจริงอย่ามาคิดแย่งจริงพวกเอ้ยแห่งมีผู้เดียวกว่าจะได้มาหายากเกือบตาย
ครับผม
ครับวันนี้นำรูปแบบวีซีดีมาฝากพี่น้องไอ้ตั้ม
ครับผม
นะครับเป็นเรื่องแสดงปีที่แล้วครับศึกถล่มบัลลังก์
ครับ
ฝากพี่น้องในรูปแบบวีซีดีโดยบริษัทโรดวิดีโอจำกัดนะครับบันทึกท้ายทำกันยุทีโรงละครจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับผม ครับ
สามแผ่นจบเรื่องภาพเสียงคมชัดมีเตยมีเดินมวนม้วนยาวจนว่าจบเรื่อง
ครับผม
เครื่องเพชรเครื่องพลอยอลาอลามนะครับตั้งแต่ฉากแรกจนฮอดฉากสุดท้ายจบเรื่องครับพิเศษสุดครับสามแผ่นจบเรื่องสองร้อยสิบบาทเท่านั้นเองเดี๋ยวมีพนักงานเดินบริการเดินบริการนะครับเด้อ
ครับผม
ฝากไว้ในความทรงจำกับพี่กับน้องไว้นะครับชาว บ้านพยืนอำเภอพยืนนะครับและพี่น้องทุกๆท่านมาเมื่อนี้นะครับปีนี้มื้อนี้ล่ำเรื่องไม่พี่น้องฟังเนาะ
ครับผม
ครับชั่วฟ้าดิน
เอา
เอ้า
เป็นผีเป็นคนออกมาเนาะพี่ใหญ่บัด
เป็นอย่างไรต่ำ เอามาเป็นพึ่งๆยังสิไว้สิกินหมดให้กินเอาเอาเอา
บ่คือปอบออกหากิน
ว้าย เบิ่งทางหลังมาส่งผู้ให้ครับแต่ละว่างหนึ่งเงินไหมใส่กระหนาทั้งหนา
เออ
ไว้ โอ้ยเบิ่งข้างหน้าแม่นผู้ให้ครับ
โอ้ยแล้วพ่อย่องกันเป็นน้อง ผู้ดีกับน้องบางโน้พนน่ะ
เอาเป็นผู้ยิ่งหรือเป็นผู้ใส่เลยเจ้าเด้อเนี่ย
อืม
ผู้ชายกับบ่แมนผู้หญิงกับบ่แมนข่อยบ่แมนคน
แน่ แม่นเจ้าเป็นหยังสนะ
กระเทย
<laughs> เป็นจังซี่ติกะเทยนั่นน่ะ
นี่แหละกระเทยคำ
เบ้ยเบิ่งแน่ขาเป็นปั้นเป็นปั้นอยู่ก็อยากเป็นน้ำเขา
โอ้ย
ก็สร้างหัวมันต่อขาว่าแต่หัวใจข่อยเป็นแม่เย้ง
เอามัน มันไปอาบน้ำหรือมันนั่นท่าแป้งให้มันไปลงบวกคุ้ยนอนก็เลยมามนคักแถละเทิงแหล่เทิงมนให้
ยางพาปะลานมันมามลมใส่ลานมัน
พูดละบุ้ย
ถ่ายรูปสิครับ ถ่ายเลยครับ เอาเลย กดเลย ขยายเด้อ เอาไว้หน้าบ้านรับรองผีบ่หลอกกันแล้วกัน
โอ้ยขอโทษต่อครับ
ผีแม่ใหม่กับปากกาเอา
เบิ่งดูส่งผมอ่ะเฮ็ดปึกซึกอยู่แม่นอาบน้ำจักเทียบ่มันฮ้อนแล้วตัวคือบ่อาบน้ำแน่ผมกะสาแน่
อืม
ชิคานสาเปียงแซมพู
เบิ่งเป็นตา เป็นตาเฮาหลายคือหยังนี่
โอ้ยเมื่อวานแล้วค่ะเฮาหลายหลายค่ะ
เออ
ตัดถิ่มซะข่อยว่า
ไม่นุ่นไม่ชอบตัดผมสั้น
ว่าหยังก่อน
นุ่นลองแล้วคุณละ
<laughs> นุ่นนี่หยังเดี๋ยวนี้
บักนุ่นนั่นค่ะบักนุ่นยัดเสียยัดหมอนนั่นนะค่ะ
โอ้ ยสร้างกล้าเป็นนอละกระเทยวะนี่แม่
นี่แหละค่ะกระเทยค่ะ
เป็นมาแตะหึงกะ